สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ เราก็มาอยู่กับมิสเตอร์เกมนะฮะ
ครับ
จองตัวนานนะฮะคนคนนี้
<laughs>
<laughs> ก็จะได้มา
วันนี้นะครับ มีมิสเตอร์หนึ่งนะครับโอ้โหมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ ก็เลยมีส้มตำนะครับ ชวนกันกินนะครับ วันนี้มีหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆนะครับผม นี่
หอบส้มตำจากบ้านมานะฮะ30 กิโล
ใช่ แล้วก็หอบไก่มา2ไม้3ไม้เนี่ยนะโอ้โหจะพอกินเลยเนี่ย
6 ไม้
ก็มาคุณผู้ชมครับผมวันนี้
มาครับผม
ส้มตำไก่ย่างหมูกรอบครับผมแหม
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยนะฮะ
ใช่ นะ
นะ
ลองชิมส้มตำก่อนส้มตำแถวบ้านเขาอร่อยหรือเปล่าลองชิมก่อน
พูดเหมือนไม่เคยกิน
หอบมา2ถุงนะครับ ปูปลาร้าเหรอ
ปูปลาร้าผสมครับผม
น้ำปลาร้าแบบ เข้มข้นมาก เอาหมูกรอบก่อน
เอามา
ลองชิมลองชิม ลองชิมก่อน
ทำเองหรือซื้อมาอันนี้
ครับซื้อมา
แต่ทำเองนิดนึงก็ได้
ทำเองกรอบกว่านี้
แดดก็ส่องแต่ผมคนเดียวนะฮะ
ซองไปเถอะซองหัวร้านอ่ะ
แหมเปิดหน้าผากขึ้นมาเลย ข้าวเที่ยงมีคนบ่นหิวข้าวนะครับ
ไอผมก็หิวก็ไม่มาสักที เด็ด หนังหมูกรอบ
ทำเองไม่กรอบขนาดนี้นะครับ
<laughs> ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมหมูกรอบเนี่ย เกือบอาทิตย์แล้ว
มันจะมากรอบอีกเหรอ
เอ้า หมูกรอบอะมันก็กรอบอยู่แล้วแล้วก็มาทอดซ้ำหรือว่าอุ่นซ้ำมันก็ยังกรอบเหมือนเดิม แช่ช่องฟิตไว้ถ้ากินได้หมดอ่ะ
กินไปอาทิตย์ แล้วจะมาถ่ายคลิปเหรอ
เมื่อวาน ไม่ได้ถ่าย
อ๋อมีคนเบี้ยว <laughs>
นนท์ไม่อยู่ครับเมื่อวาน วันนี้ก็เลยถ่ายตอนเที่ยงอาจจะลงตอนบ่ายนี่แหละ ลงสดเลย ไม่ข้ามคืน เราชอบหมูกรอบนี่หว่า
บอกข้ามคืนดูหน่อยหนึ่งเหรอ
ชอบหมูกรอบนี่หว่าไป เอาจีนก่อน เอาจีนไหม
เน้นหนัง
เอาเน้นหนัง
กินลำเมื่อหมูกรอบปะ
เฮ้ยอร่อยดินุ่ม
ไปโขทัยได้ถ่ายคลิปเหรอ
แต่แล้วว่าคุณไม่ติดตามผมเลยนะ
ยังไปดูเลยมีเวลา ทำบ้านใหม่ไง
ผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็มีขาวๆเลย
เอามาจากไหนผักบุ้งอะ เอามาจากไหน
ตลาด ก็ถามไปเรื่อยนะคุณผู้ชม
เด็ดแท้ว่ะ แคบหมูเนี่ยแคบหมูนะหมูกรอบ ดูครับคุณผู้ชม นั่งล่มอยู่คนเดียว
เอา มันบ้าง
ไอ้อ้วน นั่งล่มอยู่คนเดียวนะทุกคน
กินไปเถอะ
ให้แขกตากแดดมีที่ไหนมีบ้านเดียวเนี่ยนะแถวเนี้ย
ดวงบดีตากแดดเลย เอาเนื้อ มาเลยคุณผู้ชมหูวิ่งหมูกรอบ
พออิ่มแล้วก็โยนมาโยนมา
ยังไม่อิ่ม เลี้ยงเต็มที่นะเอาเลี้ยงเต็มที่เลยเนี่ยวันนี้มาวันเนี้ย เลี้ยงเต็มที่เลยเนี่ย
เลี้ยงเต็มที่เลย
กินให้เต็มที่เลยเอา <laughs> เอา โจ๊กข้าวเหนียวพร้อม
คนบางคนเริ่มอิ่มแล้วเป็นไงทุกคน
คลิปนี้อาจจะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพบเจอกันในช่องมิสเตอร์หนึ่งข้อคลิปเดียวกันนะครับผม
ครับ
ถ่ายพร้อมกันเลย เดี๋
ผมจะมาป่วนในช่องมิสเตอร์เกมนะ <laughs> อันนี้อุ่นเหรอ ทำได้อุ่น
อบ
นึกว่าตากแดด นี่สงกรานต์กินยังไงดิเฮ้ยสงกรานต์นะปีใหม่ ฮะ
ปีใหม่ก็ เข้าวัด ฟังพระสวดมนต์ครับผม
คำพูดเมื่อกี้นะฮะ ผมรู้นะคุณผู้ชมคิดยังไงกันอยู่นะครับ
<laughs>
เข้าวัดทำบุญนี่ ผมรู้นะคุณผู้ชมคิดอะไรกันอยู่ตอนมิสเตอร์เกมพูดเมื่อกี้นะ
ก็ไปฟังธรรมปีใหม่ก็สวดมนต์ข้ามปีไงใช่ไหมครับ ใช่ไม่เหมือนมิสเตอร์หนึ่งครับผม กระดกแต่แก้ว
ก็อยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
มองไม่เห็นเลยโต๊ะสูงอยู่เลย มากินที่บ้านมิสเตอร์เกมต้องกินท่าแปลกนะฮะ โต๊ะสูงมาก
เข้าโลหนึ่งอะเนี่ย
เกือบ
เข้าโลหนึ่งครึ่งโลมา
เลยครึ่งโลมาแล้ว
เหรอ
เห็นเขายุ่มมาเลยเลยบ่ต้องออกครับ
เหรอ30 บาท30 บาทเหรอ
นี่เขา40เลย มัน100พอดีเนาะรวมแล้วบอกบ่ต้องทอนนี่ ปลากันละ
ป่าจะละ เขาบอกว่า ไอ้น้องมันเด้อ
ไอเกมมันบ่เคยซื้อเลย <laughs> ไม่ซื้อหรือไม่กล้าแวะก็ไม่รู้ว่าทุกคน
ทำไม ฮะ
<laughs> มีของดีอยู่แถวนั้นเนี่ย ไม่ค่อยกล้าแวะนะ วัดนะฮะเข้าวัดไม่ค่อยได้
ร้อนรุ่ม
ขายใกล้วัดไปหน่อยนึง ถาดนี่ซื้อมาจากไหนนะ
เดี๋ยวค่อยบอก
แถมซูชิมาหรือเปล่า
ตับล้ำอ่ะ ตับอร่อยมากคุณผู้ชม
ไม่ชอบกินหอยนะครับชอบกินตับแทนแล้วฮะตอนนี้
มันเหม็นคาว
คาวเลยกินทั้งวันเลย ได้ข่าวกินทั้งวันยังคาวอยู่เหรอ
คาวดิ ของมันคาวนะมันก็ต้องคาวธรรมดา
หอยนะ
ต้องล้างได้ดี
ใช่อย่างล่าง ใช่อย่างล่าง
พริกผสมกับเกลือ
ใช่เหรอ
ใช่ให้มันอ้าแบบแล้วก็มันจะคาย ดินออกมา
ต้องมีอย่างอื่นเหรอ พริกกับเกลืออย่างเดียว
จะเบาตับไม่หลายนะ
เหมามาแล้วเนี่ย
จับมีสองไม้ไง
มาทุกรอบไหมคะจะบอกว่า เหมาเลยจะหมดแล้วทุกรอบ เดี๋ยวขี่รถกลับไปก็เอามาตั้งอีก
กลยุทธ์ในการขาย
<coughs> พอกลับไปถามเอ้าเมื่อกี้บอกหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เขาบอกเขาย่างใหม่เมื่อกี้ เย็นเชียบเชียว พักอย่างนะ
จับ
รสชาติเป็นยังไง โอ้ตำส้มอยู่ข้างในกินนะกิน
นะ
ข้างในหมดแล้วมันติดด้วย กะว่าจะมากินแตงไทยเขาสักหน่อยฮะ ไม่รู้มีหรือเปล่า
ในสวน ในสวนในสวน ไม่อยู่ในสวน หิวข้าวพูดเยอะ
อิ่มแล้วฮะ หาย
จะอม
กันนี่ดู ดูครับคุณผู้ชมการกินชะอมที่ถูกต้องนะฮะต้องไม่แกะหนังยางนะฮะ
แกะมันก็ลุยลงถ่านหมดเลย
ล้างยังไงครับเนี่ยไม่แกะหนังยาง
แล้วก็ล้างแล้วค่อยมามัดสิ ฉลาดน้อยอีกอะ
เชื่อไหมครับคุณผู้ชมล้างแล้วค่อยมามัดอีกรอบนึง <laughs> ผมยังไม่เชื่อเลย
ต้องล้าง ผักก็ต้องล้าง
คนบอกรอกินข้าวบอกหิวข้าวแต่จะไปนอน นะฮะ
ทำงานดิต้องรีบทำงาน งานไม่เยอะแยะกินแล้วไปนอนมันจะ สบายเกิน
ไหนอ่ะ แต่มายังไม่เห็นทำงานเลยทุกคน ได้หลายกว่าแตงไทยปิน
รถสิบล้ออ่ะ
ใครอยากกินแตงไทยนะครับสั่งได้ทั้งเพจนะฮะ แต่ไม่มีขายนะฮะสั่งได้ครับแต่ไม่มีขาย สั่งเล่นๆสนุกสนุกขำๆนะครับผม เช็คยอด ว่าจะมีคนสนใจเยอะไหม
อืม
เนี่ยตะกี้บอกหิวอิ่มละ
ก็รีบกินไงไม่ได้มัวพูดไปเรื่อย
ไปคลิปเหรอ
จะไปแล้วไปทำงานต่อไงคุณผู้ชมอิ่มแล้วอ่ะต้องไปทำงานต่อนะครับผม
ขยันขึ้นมาทันทีทันใดนะครับผม
ใช่
<laughs> อ่ะ
อิ่มแล้ว
สำหรับคนที่
ใคร
ให้แกล้งมิสเตอร์เกมนะครับผมไม่มีโอกาสเลยฮะเพิ่งมาถึงก็ถ่ายเลย
โอ้ยอย่า เลยอย่าแกล้งนะไม่มีโอกาสได้แกล้งหรอกผมเนี่ยแกล้ง
<laughs> แกล้งตอนไหนฮะระวังตัวตอนนี้ <laughs> ระวังตัวกันหมดไว้ใจใครไม่ได้
ทางตัว เร็วๆโอ้โห งานการรออยู่
<laughs> อ่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กดให้ช่องมิสเตอร์เกมด้วยนะฮะ
ครับ
เอาไหมเอายอดไลค์ยอดแชร์ไหม
เอาสิเอาสักล้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ